สวัสดีค่ะ แฟนๆ ช่องโลกแห่งรักทุกท่าน กลับมาพบกับแอดมินอีกครั้งในพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับทุกนิยามของความรู้สึก วันนี้เรามีเรื่องราวทางบ้านที่ถูกส่งเข้ามา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน เปราะบาง และซับซ้อนมากที่สุดเรื่องหนึ่งที่เราเคยได้รับมาค่ะ มันเป็นเรื่องราวของความรัก หรืออาจจะเป็นเพียงความพลั้งเผลอที่เกิดขึ้นบนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างความถูกต้อง กับความต้องการเบื้องลึก เรื่องราวนี้ เจ้าของเรื่องขอย้ำว่ามันเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ความทรงจำนั้นกลับฝังลึกจนไม่อาจลืมเลือน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังพร้อมกันค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับคุณภพ นามสมมุติ ชายหนุ่มวัยทำงานที่มีหน้าที่การงานมั่นคงในฐานะครู และคุณแม่ของเขา คุณมณี ผู้บริหารโรงเรียนวัย 52 ปี ทั้งคู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แต่ด้วยหน้าที่การงานทำให้ต้องเดินทางไปทำงานที่จังหวัดอุดรธานีด้วยกันทุกวัน การเดินทางกลับไปขอนแก่นอุดรวันละหลายชั่วโมง กลายเป็นช่วงเวลาส่วนตัวที่ตัดขาดคนทั้งสองออกจากโลกภายนอก ภายในรถคันนั้น มีเพียงแม่และลูกชายที่พูดคุย แลกเปลี่ยน และใช้เวลาร่วมกันอย่างใกล้ชิด ความผูกพันนี้แน่นแฟ้น จนบางครั้งเส้นแบ่งของสถานะก็เริ่มเลือนราง โดยที่ทั้งคู่ไม่ทันรู้ตัวสำหรับภพในวัยหนุ่มฉกรรจ์ การได้เห็นคุณมณีในมุมมองของผู้บริหารหญิงที่เก่ง สง่างามและดูแลตัวเองดีเยี่ยมทำให้ความรู้สึกของเขาเริ่มแปลเปลี่ยน จากความเคารพรักแบบลูกชาย เริ่มมีเศษเสี้ยวของความชื่นชมในแบบผู้ชายคนหนึ่งปะปนเข้ามา จินตนาการด้านมืดเริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ ภพยอมรับว่าเขาเคยมีความคิดที่เกินเลยต่อแม่ของตัวเอง และเก็บมันไว้เป็นความลับสุดยอดที่ไม่มีวันแพร่งพราย จุดเริ่มต้นของจุดเปลี่ยนในชีวิต เกิดจากความห่วงใยของคุณมณีเอง ด้วยความที่ภพยังโสดสนิท ไม่เคยพาผู้หญิงเข้าบ้าน และดูไม่มีทีท่าจะสนใจใคร คนเป็นแม่เริ่มกังวลว่าลูกชายอาจจะมีรสนิยมที่แตกต่าง หรืออาจจะชอบผู้ชายด้วยกัน ความสงสัยนั้นนำมาสู่การเปิดใจคุยกันในรถระหว่างทางกลับบ้าน ภพตัดสินใจสารภาพความจริงที่น่าอายสำหรับลูกผู้ชาย เขาบอกแม่ไปตรงๆว่า ผมไม่ได้ชอบผู้ชายครับแม่ แต่ผมไม่เคยมีแฟนและไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงเลย ผมกลัว ผมทำไม่เป็น และความกลัวนั้นทำให้ผมไม่กล้าเริ่มความสัมพันธ์กับใคร ความเงียบปกคลุมรถอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่ภพจะเผลอพูดประโยคนึงออกมา ประโยคที่ฟังดูเหมือนทีเล่นทีจริงเพื่อกลบเกลื่อนความอาย ถ้าอย่างนั้น แม่จะสอนผมละครับ คำถามนั้นทำให้บรรยากาศในรถเปลี่ยนไปทันที ความอึดอัดเข้าครอบงำในเช้าวันนั้น จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน ขากลับในเย็นวันนั้น บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณมณีตัดสินใจทำลายความเงียบ เธอหันมาคุยกับลูกชายด้วยน้ำเสียงจริงจัง เธอเข้าใจถึงความกลัวและความกังวลของลูกที่ไม่มีประสบการณ์ และด้วยความรักของแม่ที่อาจจะดูผิดที่ผิดทาง หรืออาจจะด้วยอารมณ์ชั่ววูบที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบาย เธอจึงยื่นข้อเสนอที่ทำให้ภพต้องหยุดหายใจ ถ้าลูกกลัวการเริ่มต้นกับคนอื่น ให้แม่เป็นคนสอนบทเรียนนี้ให้ไหม อย่างน้อย อยู่กับแม่ ลูกก็ปลอดภัยที่สุด คุณมณีย้ำเสียงแข็งว่านี่ไม่ใช่เรื่องของตัณหา แต่มันคือบทเรียนเพื่อให้ลูกก้าวข้ามความกลัว และมันจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะไม่มีการพูดถึงมันอีกตลอดชีวิต วินาทีนั้นศีลธรรมและความถูกต้องต่อสู้กับสัญชาตญาณดิบและความอยากรู้อยากเห็นในใจของภพ ท้ายที่สุด รถคันนั้นก็ได้เลี้ยวเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งความลับจะถูกเก็บงำไว้ ในห้องสี่เหลี่ยมที่ปิดมิดชิด บทเรียนลับระหว่างแม่และลูกได้เริ่มต้นขึ้น ภพเล่าว่าทุกอย่างดำเนินไปภายใต้การนำของคุณมณี เธอไม่ได้ทำในฐานะคนรัก แต่เธอทำในฐานะผู้สอนที่ต้องการให้ลูกก้าวข้ามความกลัว ภพได้เรียนรู้สัมผัส ประสบการณ์และความรู้สึกที่เขาไม่เคยผ่านพบมาก่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ความผิดชอบชั่วดีถูกพักไว้ชั่วคราว เหลือเพียงสัญชาตญาณของมนุษย์สองคน เมื่อบทเรียนนั้นจบลง ทั้งคู่เดินออกจากสถานที่นั้นพร้อมกับความเงียบที่ดังที่สุดในชีวิต คำสัญญาถูกประทับลงในความทรงจำทันทีที่ก้าวขึ้นรถ เรื่องนี้จะตายไปกับเรา จะไม่มีการพูดถึงไม่มีการทำซ้ำ และให้ลืมมันไปซะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เวลาได้ผ่านไปนานหลายปี ภพได้ก้าวข้ามความกลัวในอดีต ปัจจุบันเขามีครอบครัวที่อบอุ่น มีภรรยาและลูกที่น่ารัก ส่วนคุณมณีก็กลับมาทำหน้าที่แม่และย่าที่ดีเยี่ยมตามปกติ ราวกับว่าเหตุการณ์ในรีสอร์ทวันนั้น เป็นเพียงภาพฝันที่เลือนราง ไม่มีใครพูดถึงมันอีก แม้แต่สายตาที่มองกันก็ไม่มีพิรุธใดให้ใครจับได้ แต่ลึกๆในใจของภพ เขารู้ดีว่า ความสัมพันธ์ในวันนั้นคือความลับสีเทาที่เชื่อมโยงเขาและแม่ไว้ด้วยกัน ในแบบที่ไม่มีใครในโลกนี้จะเข้าใจ จากเรื่องราวของคุณภพ แอดมินขอสรุปข้อคิดสั้นๆ ฝากไว้ให้ชาวโลกแห่งรักทุกคนนะคะ มนุษย์เรามีความซับซ้อนทางอารมณ์ที่ยากจะหยั่งถึง บางครั้ง เส้นแบ่งของความถูกต้องก็ถูกทดสอบด้วยความใกล้ชิดและสถานการณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณภพและคุณแม่ แม้จะเป็นเรื่องที่สังคมอาจตั้งคำถามถึงความเหมาะสม แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว และจบลงแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือ การรักษาขอบเขตในปัจจุบันค่ะ การที่คุณภพสามารถแยกแยะอดีตออกจากปัจจุบัน และไม่ปล่อยให้เรื่องราวครั้งเดียวนั้นมาทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือทำลายชีวิตคู่ในปัจจุบัน ถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ปล่อยให้มันเป็นบทเรียนลับๆ ที่สอนให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจ และเตือนตัวเองเสมอว่า ความใกล้ชิดคือบททดสอบที่อันตรายที่สุด หากเราไม่ระวังใจตัวเองให้ดีค่ะ ฟังจบแล้ว เพื่อนๆชาวโลกแห่งรักรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องราวนี้สอนให้เห็นว่าบางครั้ง ความลับบางอย่างก็หนักอึ้งเกินกว่าจะแบกรับไว้คนเดียวจริงๆ หากใครมีประสบการณ์หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องความใกล้ชิดที่อาจเผลอใจแบบนี้ คอมเมนต์พูดคุยไว้อย่างสุภาพด้านล่างนะคะ ถ้าชอบการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe ติดตามช่องโลกแห่งรัก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรักหลากรสในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ แอดมินต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกความรักอยู่ในพื้นที่ที่สวยงามและปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ